ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่606ขอบคุณ เมเดลีนชะงักเล็กน้อยตอนที่ได้ยินคำขอบคุณจากนั้นเธอจึงเดินออกไป สายตาของเจเรมี่ที่มองเมเดลินเดินออกจากห้องไปช่างอ่อนละมุนเขารับประทานก๋วยเตี๋ยวด้วยความเบิกบานหัวใจ พวกเขาทั้งสองไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องเลยทั้งวัน ในตอนนี้เขารู้สึกมีความสุขเป็นที่สุดที่ได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวที่เธอทำให้ชามนี้ เอโลอิสและชอนกังวลจวนจะเป็นบ้าตอนที่รู้ว่าเมเดลีนขึ้นรถไปกับเจเรมี่มีคนเห็นเมเดลีนครั้งสุดท้ายคือตรงหน้าทางเข้าโรงเรียนอนุบาล พวกเขาไม่สามารถติดต่อทั้งเจเรมี่หรือเมเดลีนได้เลยและไม่รู้เหมือนกันว่าเจเรมี่พาเมเดลีนไปไว้ที่ไหน แจ็คสันนั่งเล่นบนโซฟาอย่างเชื่อฟังเขามองไปที่ตากับยายของตัวเองด้วยความสับสนงงวยและถามด้วยสายตาอันไร้เดียงสาคุณตาครับคุณยายครับพ่อบอกว่าจะพาผมไปเล่นในสนามเด็กเล่นกับแม่นี่ครับ แล้วพ่อกับแม่ไปไหน เอโลอิสรีบเข้าไปโอหลานรักด้วยรอยยิ้มแจ็คพ่อกับแม่ของหลานคงมีงานต้องทำต่อนะเดี๋ยวอีก2 วันพวกเขาก็กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ ดังนั้นเราไปเตรียมตัวเข้านอนกันเลยดีไหม แจ็คสันพยักหน้าตอบรับอย่างว่าง่ายคุณยายครับคุณยายร้องเพลงกล่อมได้ไหมครับแม่ร้องเพลงกล่อมแจ็คนอนทุกวันเลยเสียงของแม่เพราะมาก เอโลอิสรู้สึกราวกับว่ามีแรงบีบที่หัวใจและมันกำลังจะทำให้เธอแหลกสลาย เธอเดินจูงมือน้อยๆของแจ็คสันขึ้นชั้นบนเดี๋ยวยายจะร้องเพลงกล่อมหลานเองนะแต่ว่ายายเสียงไม่ดีเท่าแม่หลานหรอกนะ คุณยายรักแจ็คเท่าๆกับที่แม่รักแจ็คเลยคุณยายก็ต้องร้องเพลงเพราะเหมือนกันแน่ๆแจ็คสันพูดออกมาอย่างชื่นชมดวงตาของเขานั้นจริงใจและมั่นใจ เอโลอิสปาดน้ำตาและพูดอย่างอ่อนโยนยายไม่ได้ดีเท่ากับแม่ของหลานหรอกนะยายทำสิ่งผิดพลาดไว้ก็เยอะตัวยายเองเทียบอะไรกับแม่ของหลานไม่ได้เลย เธอเอื้อนเอ่ยออกไปอย่างแผ่วเบาจนแจ็คสันไม่ได้ยินสิ่งใด ที่ชั้นล่าง ชอนมองไปที่ภาพจากกล้องวงจรปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาถอนหายใจและพูดกับเฟลิเป้ที่นั่งอยู่บนโซฟาคุณวิทแมนฉันไม่คิดว่าเจเรมี่จะทำร้ายเมเดลีนหรอกนะ เขาทำแน่เฟลิเป้พูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งเมเรดิตคู่ชีวิตของเจเรมี่ตายไปแล้วเหตุผลเดียวที่เขาพาตัวลินนี่ไปก็เพื่อแก้แค้นให้เมเรดิตเท่านั้น ไม่สิไม่เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกชอนออกตัวปกป้องเจเรมี่มันชัดเจนพอแล้วว่าเจเรมี่รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำกับเธอลงไปแล้วเขาจะทนเห็นเอลลีนเจ็บปวดอีกได้ยังไง ประกายความไม่พอใจของเฟลิเป้ฉายขึ้นมาในดวงตาทันทีแต่อย่างไรก็ตามรอยยิ้มยังคงปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขาในขณะที่พูดขึ้นคุณเชื่อจริงๆหรือว่าเจเรมี่เปลี่ยนไปแล้ว คุณคงลืมไปแล้วว่าเอลลีนเกือบตายบนเตียงผ่าตัดทั้งหมดเป็นความผิดของเขาก่อนที่จะสูญเสียความทรงจำไปเอลลีนตัดสินใจแล้วว่าจะกลับไปที่เมืองเอฟกับผมคุณคิดหรือว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญที่เธอประสบอุบัติเหตุในช่วงเวลานั้นพอดีน่า ตอนที่ได้ยินเช่นนั้นชอนตกตะลึงไปชั่วขณะคุณวิทแมนคุณหมายความว่า หลังจากอุบัติเหตุนั่นตำรวจบอกกับทางเราว่าเบรกของรถเอลลีนใช้การไม่ได้ใครกันละที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ถ้าไม่ใช่เจเรมี่ ผมได้จ้างนักสืบส่วนตัวและพบความจริงเรียบร้อยแล้วคนผิดคือเจเรมี่ผมกังวลใจจริงๆเลยว่าเอลลีนจะถูกเขาจับเป็นตัวประกันอยู่ตอนนี้ เจเรมี่ทำงั้นเหรอชอนถามเพราะไม่ปักใจเชื่อ เฟลิเป้พยักหน้าตอบรับอย่างมั่นใจตอนที่กำลังจะลุกขึ้นมีการแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้นพอดี เขาหันไปเจอโทรศัพท์ที่ถูกทิ้งไว้บนโซฟาเฟลิเป้หยิบขึ้นมาดู โทรศัพท์ของแจ็คนะชอนอธิบาย ของแจ็คงั้นเหรอเฟลิเป้มองที่โทรศัพท์และเห็นว่ามีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาบนหน้าจอรูปภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอทำให้เขานิ่งไปชั่วครู่ ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าเขาต้องทำอะไรรอยยิ้มกว้างปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขา บนเกาะ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเจเรมี่ก็ตื่นจากฝันทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นเขาก็รีบมองหาเมเดลีนในทันที เขาพบว่าเมเดลีนไม่ได้อยู่ในห้องไหนเลยเขาจึงรีบวิ่งออกจากบ้านพักตากอากาศไปและตามหาไปทั่วชายหาดเขาไม่เจอร่องรอยใดๆของเมเดลีนเลย ลินนี่คุณไปแล้วเหรอ ความวิตกกังวลกลายเป็นเมฆปกคลุมความคิดของเขาเมื่อเขาเห็นรอยเท้าบนชายหาด หัวใจของเขาก็พลันเต้นแรงขึ้นเขาเดินตามรอยเท้านั้นไปและถูกทำให้อึ้งด้วยภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า บทที่607เขารู้สึกผิดหวังและค่อยๆเข้าไปหาเธอ แสงสีทองที่สาดส่องของพระอาทิตย์ยามเช้าช่างเป็นสีสันที่ตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าครามโดยสิ้นเชิงและมันยังช่วยขับเน้นรัศมีอันละเอียดลอของเขาได้เป็นอย่างดี เมเดลีนเท้าเปล่าและกำลังนั่งอยู่ริมชายหาด เธอถือบางอย่างอยู่ในมือเมื่อมองลงไปที่ของสิ่งนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏอยู่บนใบหน้าเธอ ทันทีที่เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้รอยยิ้มอันแสนหวานจับใจก็มลายหายไปทันตาเมื่อเห็นหน้าเจเรมี่ ลินนี่ เมเดลีนไม่สนใจเขาเธอลุกขึ้นและตั้งใจจะเดินหนี เจเรมี่รู้สึกเคว้งคว้างขึ้นมาเขาทำได้เพียงเดินตามหลังเธอเงียบ ฮ่าฮ่า ร่างกายของเธออยู่ใกล้กับเขาเพื่อเอื้อมมือแต่ความรู้สึกกลับไกลออกไป อีกครึ่งชั่วโมงจะมีเรือมารับนะคุณออกไปตอนนั้นได้เลย เสียงของเจเรมี่ดังมาจากทางด้านหลังของเธอ จากนั้นเธอตอบกลับอย่างแผ่วเบารู้แล้วฉันเดินออกไปดูมาเรียบร้อย เจเรมี่รู้ดีแก่ใจว่าเขาไม่สามารถรั้งตัวเมเดลีนให้อยู่ต่อกับเขาได้ ดังนั้นเขาจึงหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นคุณกำลังจะไปที่เมืองเอฟกับเฟลิเป้ใช่ไหม ไม่ใช่ธุระอะไรของนาย เมเดลีนหยุดเดินและหันหน้ามาหาเขาเธอเห็นเจเรมี่กำลังมองหน้าเธอพร้อมกับส่งยิ้มที่อ่อนหวานมาให้ เจเรมี่นายรู้ไหมว่าสิ่งที่คนรักกันเขาทำให้กันจริงๆคืออะไรถ้านายรักฉันจริงนายคงไม่ทำเรื่องแบบนั้นกับฉันเลยนี่นายไม่ได้รักฉันเลย เธอปฏิเสธความคิดที่ว่าเขายังมีเยื่อใยกับเธออยู่ แม้ว่าสิ่งที่เธอพูดจะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดลึกๆอยู่ภายในแต่เขายังคงเผยรอยยิ้มบางเบาบนใบหน้า เขาไม่โต้เถียงหรือแม้แต่พยายามจะอธิบายอะไรอีก ฉันรักเธอนะและมันไม่สำคัญว่าเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า ตอนนี้พวกเขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของเรือใกล้ชายฝั่งเข้ามา เมื่อมองไปยังที่มาของเสียงรอยยิ้มของเมเดลีนก็ผุดขึ้นมาบนใบหน้า เธอเดินผ่านเจเรมี่ไปด้วยความเต็มใจที่จะออกจากตรงนี้เป็นที่สุด ลินนี่ผมขอกอดคุณอีกสักครั้งจะได้ไหม เขาเอ่ยคำขอที่ไร้วี่แววของการตอบตกลงกับเธอ เมเดลีนมองเขาด้วยหางตาและตอบกลับว่าไม่ เธอปฏิเสธคำขอของเขาอย่างไม่ใยดีก่อนจะเดินหนีไป ลมทะเลพัดเข้ามากระทบกับดวงตาคู่งามของเขาน้ำตาเริ่มไหลรินอีกครั้ง เฟลิเป้ยืนอยู่บนเรือและใช้กล้องส่องทางไกลดูลาดเลาบนเกาะตรงหน้า มั่นใจได้แล้วตอนนี้เขาเห็นเมเดลีนอยู่กับเจเรมี่บนชายฝั่ง ดูเหมือนว่าลูกไม้จะหล่นไม่ไกลต้นนะอายุแค่นี้แต่กลับรู้จักวิธีการวางแผนแบบนี้ออกมาได้ เฟลิเป้วางกล้องส่องทางไกลลงพลางยิ้ม ชายหนุ่มชุดดำคนหนึ่งเดินออกจากห้องโดยสารของเรือมายืนข้างๆเฟลิเป้ชายหนุ่มคนนั้นพูดอย่างนอบน้อมนายท่านวิทแมนครับผู้หญิงคนนั้นเดินทางมาถึงเมืองเอฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคเฟลิเป้ตอบกลับ ตามคำสั่งของคุณแล้วเธอได้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลรอยัลและสามารถเข้ารับการผ่าตัดตอนไหนก็ได้ โอเครอคำสั่งจากฉัน รับทราบครับชายหนุ่มชุดดำคนนั้นตอบกลับอย่างนอบน้อมก่อนจะเดินออกไป บนเกาะเจเรมี่เดินตามหลังเมเดลีนมาที่ริมชายฝั่งอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ขณะนี้เรือกำลังใกล้เข้ามาเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจเรมี่กำลังรู้สึกว่าเมเดลีนค่อยๆเริ่มไกลจากเขาออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอเป็นคนที่งดงามแต่ต่อจากนี้เธอจะกลายเป็นความงดงามที่เขาไม่มีโอกาสจะสัมผัสได้อีกแล้ว ลินนี่ผมขอให้คุณโชคดีนะผมไม่สามารถมอบไออุ่นและความสุขที่คู่ควรกับคุณได้เพราะฉะนั้นผมจึงหวังว่าคุณจะพบกับผู้ชายที่เขาสามารถตอบรับความปรารถนาเหล่านั้นของคุณได้ผมทำผิดต่อคุณจริงๆบทที่608ผมไม่คู่ควรกับคุณอีกแล้วลาก่อนลินนี่สุดที่รักความรักเพียงหนึ่งเดียวของผม เจเรมี่มองไปยังเมเดลีนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหันหลังกลับไปอย่างเงียบเชียบ น้ำตาพรั่งพรูออกมาจากส่วนลึกและไหลนองอาบสองแก้มของเขา เขารู้ดีว่าทั้งหมดเขาเป็นคนทำมันเองจะโทษใครที่ไหนก็ไม่ได้นอกจากตัวเขาเอง หัวใจเจ็บปวดเหลือเกินรู้สึกเหมือนหายใจต่อไปไม่ได้เลย ในขณะที่เรือใกล้เข้ามาคลื่นลมทะเลก็แรงขึ้นถนัดตา ลมพัดแรงจนทำให้ผมของเมเดลีนยุ่งเหยิงเธอพยายามจัดเก็บผมให้เรียบร้อยและเหลือบมองเจเรมี่ซึ่งกำลังเดินจากไป หัวใจของเมเดลีนเหมือนถูกหอกแหลมทิ่มแทงตรงกลางใจเมื่อเธอเห็นเขา ด้วยความมึนงงมีบางอย่างหลุดออกจากมือของเมเดลีน เธอก้มลงไปเก็บแต่โชคร้ายเธอสะดุดและเสียการทรงตัว เจเรมี่ที่อยู่ไม่ไกลมากนักได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเมเดลีนจากนั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังจมน้ำหัวใจของเขาเต้นไม่ส่ำเมื่อหันหลังกลับไปดูเขาไม่พบร่างของเมเดลีนที่ยืนอยู่และเห็นเพียงน้ำกระเพื่อมตรงชายฝั่ง ลินนี่เขาเรียกชื่อเธออย่างแผ่วเบาและวินาทีต่อมาเขาก็วิ่งไปที่ชายฝั่งอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลินนี่ เขาตะโกนเรียกชื่อของเมเดลีนและกระโจนลงไปในทะเล ทันทีที่เห็นจากบนเรือว่าเกิดอะไรขึ้นเฟลิเป้รู้สึกกังวลมากว่าเมเดลีนจะได้รับบาดเจ็บถึงกระนั้นที่ที่เขาอยู่นั้นไกลจากที่ที่เมเดลีนจมน้ำอยู่มากและด้วยระยะทางขนาดนี้เขาไม่สามารถจะว่ายน้ำไปถึงได้ ตอนที่ตกทะเลลงไปเมเดลีนกลืนน้ำทะเลเข้าไปหลายอึก เธอว่ายน้ำไม่เป็นและพยายามตะเกียกตะกายให้ลอยตัวอยู่ได้ เธอค่อยๆหมดเรี่ยวแรงที่จะพยุงตัวเองต่อ สติกำลังเลือนรางไปจู่ๆภาพที่คุ้นเคยก็ผุดขึ้นในหัวของเธอ ในพื้นที่อันหนาวเหน็บรายล้อมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งเธอว่ายน้ำไม่เป็นแต่ต้องกระโดดลงไปในธารน้ำแข็ง เจเรมี่กระโดดลงไปพร้อมเธอเขาจับแขนและพยายามลากเธอเข้าไปที่ฝั่งแต่เธอดื้อรั้นผลักเขาออกไปและพูดว่าเธอไม่ต้องจากความช่วยเหลือจากเขา หรือว่านี่จะเป็นความทรงจำที่ขาดหายไปเมเดลีนตั้งคำถามกับตัวเองแต่เธอเองก็ไม่มั่นใจ เธอกลืนน้ำทะเลเข้าไปอีกอึกใหญ่และหมดสติไปในที่สุด เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เจเรมี่เจอเธอ เขาลากเธอขึ้นมาที่ชายฝั่งแต่ไร้การตอบสนองจากเมเดลีน ลินนี่ลินนี่ได้โปรดฟื้นเถิดเจเรมี่ตบเบาๆที่แก้มอันซีเซียวของเธออย่างเป็นกังวล เมื่อเห็นว่าเมเดลีนไม่ตอบสนองกับเสียงเรียกนั้นเขาจึงเริ่มผายปอดและปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเธอขณะที่เรียกชื่อเธอซ้ำ ฮ่าฮ่า ลินนี่ลืมตาสิลินนี่ได้โปรดอย่าเป็นอะไรไปนะลินนี่คุณจะทิ้งผมไปแบบนี้ไม่ได้นะลินนี่ เขาอ้อนวอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้เธอฟื้นขึ้นมาและยังทำการผายปอดและปั๊มหัวใจไปเรื่อยๆบาดแผลก่อนหน้านี้ของเขาฉีกออกและเลือดก็ไหลย้อมเสื้อเขาเป็นสีแดงสด สำหรับเจเรมี่เวลา10 กว่าวินาทีนานราวกับเป็น10 ปีเห็นจะได้ สภาพของเมเดลีนในตอนนี้ทำให้เขาแทบเสียสติ ตอนที่ก้มลงจะผายปอดให้เธออีกครั้งเขาสัมผัสได้ว่าริมฝีปากของเธอเย็นเฉียบ ลินนี่ได้โปรดฟื้นขึ้นมาเถอะ น้ำตาไหลนองทั้งสองตา เมื่อเห็นว่าเมเดลีนไม่ตอบสนองใดๆเขาผายปอดไปร้องให้ฟูมฟายไปราวกับเด็กเล็ก ฮ่าฮ่า ลินนี่อย่าทรมานผมแบบนี้เลยผมรู้ว่าผมผิดเองผมรู้ว่าผมดูแลคุณไม่ดีอย่าทำร้ายกันด้วยวิธีแบบนี้เลยลินนี่ผมรักคุณรักคุณมากจริงๆนะช่วยตื่นขึ้นมาฟังได้ไหมตื่นขึ้นมาดูสิว่าผมเสียใจมากแค่ไหนลินนี่ บทที่609ความรู้สึกของเจเรมี่แตกสลายและพังทลายไม่เหลือชิ้นดี เขาก้มหน้าอย่างสิ้นหวังและกดมือลงบนหน้าผากที่อ่อนนุ่มของเมเดลีน มือที่สั่นเทาของเขาสัมผัสลงบนแก้มอันอ่อนนุ่มและอบอุ่นของเธอย่างแผ่วเบาเขาไม่สามารถกลั้นน้ำตาที่ร้อนเผาไว้ได้จึงทำได้เพียงแค่ปล่อยให้มันไหลรินออกมา ทำไมคุณถึงทรมานผมหนักหนาขนาดนี้ทำไมผมถึงได้ทำอะไรโง่ๆลงไปตอนที่คุณยังรักผมมากขนาดนั้นนะลินนี่ได้โปรดอย่าทิ้งผมไปเลยนะได้โปรด เจเรมี่โอบกอดใบหน้าอันซีดเซียวของเมเดลีนหัวใจของเขาแตกละเอียดพร้อมด้วยหยดน้ำตาที่ไหลรินขณะที่ความเจ็บปวดราวกับถูกตัดกระดูกแทรกซึมเข้าไปทั่วร่างกายของเขา ลินนี่ถ้าคุณต้องการจะไปอีกโลกหนึ่งจริงๆให้ผมตามไปด้วยนะ ปลายนิ้วสัมผัสบนใบหน้าของเธอในขณะที่ดวงตาของเขามืดบอดไป ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนผมจะไปกับคุณด้วย รอยยิ้มปรากฏออกมาริมฝีปากบางของเขาจูบลงไปที่ริมฝีปากของเมเดลีนอย่างบรรจงณตอนนั้นเมเดลีนสำลักน้ำออกมา หัวใจที่เกือบจะหยุดเต้นของเจเรมี่กลับมาสูบฉีดเลือดได้อีกครั้ง ลินนี่ เขารู้สึกดีใจมากเสียจนทำให้มองไปยังเมเดลีนที่หัวใจของเธอกลับมาเต้นอีกครั้งอย่างไม่วางตา ลินนี่คุณฟื้นแล้วเหรอ แค่แค่แค่ก่อ เมเดลีนสำลักน้ำออกมาเรื่อยๆเธอสำลักน้ำทะเลอึกใหญ่ออกมาจากปาก ลินนี่นั่นแหละดีเจเรมี่โอบกอดเธออย่างมีความสุขปล่อยให้เธอเอียงตัวพิงแขนของเขา ลินนี่คุณฟื้นแล้วใช่ไหมนี่ผมเองเจเรมี่ เขาจ้องมองเธอและเห็นว่าคิ้วคู่งามของเธอผูกกันเป็นปมขนตาที่ถูกน้ำทะเลชโลมขยับสองครั้งราวกับว่าเธอพยายามจะลืมตาตื่น เจเรมี่โอบเอวของเมเดลีนเอาไว้คิดว่าจะอุ้มเธอขึ้นหลังและพาไปพักในบ้านต่างอากาศ แต่เมื่อหันหลังกลับไปเขาก็เห็นเฟลิเป้ยืนอยู่ตรงหน้า ท่าทีที่อ่อนโยนของเจเรมี่เปลี่ยนเป็นท่าทีตรงกันข้ามทันทีราวกับหยดน้ำที่ไหลผ่านหลีกไปอย่ามาขวางทาง เฟลิเป้ไม่หลีกแต่กลับเดินตรงเข้ามาหาเขาด้วยท่าทีเคร่งขรึมแทน เมื่อเห็นว่าเมเดลีนที่เอียงตัวพิงไหล่ของเจเรมี่อยู่ค่อยๆได้สติคืนมาเขาขมวดคิ้วก่อนจะพูดส่งเมเดลีนมาให้ฉัน เมื่อได้ยินคำสั่งนั้นเจเรมี่รู้สึกเหมือนได้ยินมุกตลกระดับเซียนนอกจากฉันแล้วฉันจะไม่ยอมให้ผู้ชายหน้าไหนมาแตะต้องตัวลินนี่ได้และยิ่งเป็นนายด้วยแล้วฝันไปเถอะ น้ำเสียงของเขาเย็นชาแต่แฝงไปด้วยความดุดันและแข็งแกร่ง เพราะว่าไม่อยากจะทำให้เมเดลีนรู้สึกไม่สบายใจเจเรมี่จึงรู้สึกไม่อยากจะเสวนากับเฟลิเป้มากนัก เขาเดินผ่านชายตรงหน้าไปจากนั้นมุ่งหน้าต่อไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เจเรมี่นายเอาแต่พูดว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปในอดีตและนายรักเมเดลีนถ้านายรักเธอจริง นายก็ควรจะส่งเธอมาให้ฉันเดี๋ยวนี้และนับแต่นี้ไปนายจะไม่ได้เจอหน้าเมเดลีนอีก เจเรมี่ค่อยๆชะลอฝีเท้าลง เฟลิเป้มองตรงมาที่แผ่นหลังของเขาและพูดขึ้นนายควรจะเข้าใจดีที่สุดนะว่าเมเดลินเกลียดนายมากแค่ไหน ถ้านายรักเธอจริงและต้องการชดใช้ให้เธอก็ปล่อยให้เธอไปใช้ชีวิตตามที่ใจเธอต้องการอย่ามาขัดขวางความสงบสุขของชีวิตเธออีกเลย ถ้านายยังเอาแต่ตามตื้อเธอไม่เลิกรังแต่จะทำให้เธอทุกข์ใจเอาเปล่าๆและนี่ไม่ใช่วิธีที่คนรักกันจริงเขาทำกันหรอกนะ หลังจากที่เฟลิเป้พูดจบสิ่งที่เมเดลีนเคยพูดเมื่อไม่นานมานี้ก็ดังก้องขึ้นมาให้หัวของเจเรมี่ เจเรมี่รู้ไหมว่าคนที่รักกันจริงเขาจะทำอะไรแน่นอนว่าไม่ใช่สิ่งที่นายเคยทำกับฉัน ดังนั้นนายไม่ได้รักฉันเลย ไม่ เขารักเธอ เจเรมี่ปฏิเสธ สายตาที่อ้างว้างของเขาเลื่อนต่ำลงขณะที่มองไปยังเมเดลีนซึ่งกำลังจะฟื้นคืนสติขึ้นมา เธอกำลังจะฟื้นเขาฝืนยิ้มออกมาทั้งน้ำตา ลินนี่ผมรักคุณ เขาเอ่ยคำสารภาพออกไปอย่างแผ่วเบาก่อนที่เมเดลีนจะฟื้นเฟลิเป้เดินเข้ามาตรงหน้าและคว้าตัวเมเดลีนไปจากอ้อมแขนของเขา แขนอันว่างเปล่าของเจเรมี่ตกลงไปอย่างไร้เรี่ยวแรงหัวใจของเขาก็เช่นกัน เขามองเฟลิเป้อุ้มเมเดลีนขึ้นเรือไปก่อนที่เรือจะรีบเร่งเครื่องออกไปคลื่นน้ำแหวกเป็นสายเรื่อยๆและกลับมาสงบนิ่งดังเดิมแต่หัวใจของเขากลับดูเหมือนว่าจะดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลดำดิ่งลงไปอย่างไร้จุดหมายและไม่มีวันหวนคืนกลับมาหาชีวิตเขาอีก บทที่610ไม่นานหลังจากที่เฟลิเป้พาเมเดลีนขึ้นเรือเธอก็ได้สติ เธอลืมตาอย่างอ่อนแรงและเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของเฟลิเป้ที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงและกังวลตรงหน้า เอลลีนเอลลีนคุณฟื้นแล้วเหรอเขาถามเธออย่างอ่อนโยน เมเดลีนที่ยังไม่ได้สติเต็มที่กลอกตาไปมองรอบๆราวกับว่าเธอกำลังมองบางสิ่งบางอย่างด้วยสายตาที่พร่ามัว เอลลีน เฟลิเป้เมเดลีนมองไปยังชายหนุ่มที่พยุงตัวเธออยู่อย่างฉงนใจทำไมถึงเป็นคุณล่ะ เด็กโง่แล้วจะให้เป็นคนอื่นที่ไหนอีกล่ะเขาหยิกแก้มเธอผมรู้ว่าคุณถูกเจเรมี่พาตัวมาผมเลยมารับคุณนี่ไงตอนที่เรือมาถึงเกาะกำลังจะไปเทียบท่าผมบังเอิญเห็นคุณกำลังจมน้ำพอดี ในขณะที่ฟังเขาเล่าเมเดลีนจึงค่อยๆนึกย้อนเหตุการณ์ก่อนที่เธอที่จะหมดสติ เธอเห็นเจเรมี่เดินกลับไปในขณะที่เห็นเขาเดินไปไกลเรื่อยๆไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงรู้สึกวิงเวียนได้ที่คั่นหนังสือที่เธอถืออยู่หลุดมือไปพอดี เธอรู้สึกกังวลที่จะเอาที่คั่นหนังสือใบไม้อันนั้นคืนมาแต่ว่ามันบังเอิญตกลงไปในทะเล ขอบคุณพระเจ้าคุณโอเคแล้วนะคุณรู้ไหมว่ามันน่ากลัวแค่ไหนผมกลัวเรื่องแบบนั้นจริงๆกลัวว่าคุณจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก เมเดลีนนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะขยับเปลือกตาอันเหนื่อยล้าของเธอคุณช่วยฉันไว้เหรอเจเรมี่เขา ตอนที่คุณจมน้ำเขาเดินหายไปแล้ว ด้วยคำตอบแบบนั้นเมเดลีนรู้สึกราวกับว่าหัวใจของเธอได้จมดิ่งลงสู่ก้นทะเลลึกอีกครั้งณตอนนั้นเธอรู้สึกได้รางๆว่าเจเรมี่กระโดดลงทะเลมาเพื่อช่วยชีวิตเธอเขาลากตัวเธอขึ้นมาบนฝั่งและเอาแต่เรียกชื่อเธออย่างเป็นกังวล มันคงเป็นภาพลวงตาสินะ เขาไปแล้ว เขาไปแล้วจริง ฮ่าฮ่า เขาไม่แม้แต่จะหันหลังกลับมามองเลยด้วยซ้ำเฟลิเป้ฉันยังรู้สึกมึนหัวอยู่เลยขอนอนพักสักหน่อยนะเมเดลีนเอ่ยขึ้นอย่างอ่อนแรง เอาสิเข้าไปนอนเถอะผมจะอยู่กับคุณเอง ค่ะเมเดลีนตอบกลับในมือของเธอยังคงกำที่คั่นหนังสือเอาไว้และเธอก็ค่อยๆหลับตาลง หลังจากที่ส่งเมเดลีนแล้วเจเรมี่ยังคงยืนอยู่ริมชายฝั่งราวกับว่าจิตวิญญาณของเขาได้ล่องลอยออกไปไกลแสนไกล บาดแผลของเขาเริ่มมีเลือดไหลออกมาและอักเสบแต่เขาก็ไม่ได้สนใจ อาการปวดหัวที่รุนแรงทำให้ประสาทสัมผัสอย่างอื่นของเขาด้านชา เริ่มมืดแล้วเขามองออกไปยังท้องทะเลอันกว้างใหญ่และรับลมทะเลที่พัดผ่านเข้ามาเขาตะโกนเรียกชื่อเมเดลีนออกไปยังท้องทะเลอันไกลสุดลูกหลูกตาอย่างสิ้นหวัง เฟลิเป้เดินทางมารับเมเดลีนและพวกเขากลับไปยังวิลล่าเดี่ยวที่ชานเมือง หลังจากพักรักษาตัว 2-3 วันเมเดลีนเกือบจะหายเป็นปกติแล้ว เพราะกลัวว่าถ้าพวกเขาเลื่อนการเดินทางออกไปอีก 2-3 วันแล้วจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาขัดขวางอีกเฟลิเป้จึงจัดการจองตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะไปเมืองเอฟให้กับเมเดลีนและแจ็คสันทันทีเขาตัดสินที่จะกลับไปเมืองเอฟพร้อมกับ2คนแม่ลูกด้วย เมื่อเมเดลีนรู้แบบนั้นเธอบอกว่าครั้งนี้เธอจะขึ้นเครื่องบินเที่ยวนี้แน่นอนแต่จู่ๆเธอก็ขอกลับไปที่คฤหาสน์บ้านมอนโกเมอรี่ใน2วันสุดท้ายเพื่อที่เธอจะได้ใช้เวลาตรงนั้นอยู่กับพ่อแม่แท้ๆของเธอ เฟลิเป้เห็นด้วย เขายังต้องจัดการกับบางเรื่องในช่วง2วันนี้ด้วยเหมือนกัน เมื่อรู้ข่าวว่าเมเดลีนจะพาแจ็คไปอยู่ที่เมืองเอฟด้วยกันเอโลอิสและชอนรู้สึกไม่เต็มใจที่จะปล่อยพวกเขาไปจากก้นบึ้งของหัวใจแต่พวกเขาก็ต้องจำยอม ทั้งสองถูกเมเดลีนเรียกพวกเขาว่าแม่กับพ่อเพราะอาการความจำเสื่อมของเธอแลกเปลี่ยนกับการที่พวกเขาได้รับโอกาสมีความสุขซึ่งหาได้ยากในฐานะครอบครัวอีกครั้งพวกเขาไม่สามารถโลภได้อีกต่อไปและไม่สามารถขออะไรได้มากไปกว่านี้แล้ว อย่างไรก็ตามแจ็คสันดูเหมือนว่าจะไม่มีความสุขมากนักเด็กน้อยดึงชายกระโปรงเมเดลีนผู้เป็นแม่และกระพริบตาอย่างสงสัยแม่ครับพวกเรากำลังจะไปอยู่ที่อื่นกันจริงๆเหรอครับแล้วพ่อล่ะพ่อไม่ได้ไปกับพวกเราด้วยเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดนั้นภาพของแผ่นหลังของเจเรมี่ที่เดินหายไปและทิ้งเธอไว้ที่ชายฝั่งคนเดียวพลันผุดขึ้นมาในหัวใจของเธอเจ็บแปลบขึ้นมาอย่างไร้เหตุผลในขณะที่สติของเธอล่องลอยเธอได้ยินเสียงแจ็คตะโกนขึ้นพ่อครับ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ